ยามมีให้ฝาก
ยามยากให้ถอน
ยามเดือดร้อนได้พึ่งพา
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงราย จำกัด ก่อตั้งเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ มีสมาชิกเริ่มก่อตั้งจำนวน สี่ร้อยแปด คน และทุนดำเนินการ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ปัจจุบันมีสมาชิกสหกรณ์จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน คน ทุนดำเนินการ สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท จากอดีตจนถึงปัจจุบัน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงราย จำกัด ซึ่งเป็นสถาบันการเงินที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ โดยได้มีการพัฒนาเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเป็นที่พึ่งของครูเชียงรายเสมอมา ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการชุดที่ หกสิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำโดย ดอกเตอร์อนวัฒน์ อุ่นกอง ประธานกรรมการ ผู้ประสานงาน และฝ่ายจัดการ ผู้จัดการนางชมพูนุช ศักดิ์สิทธิ์ ทำให้สหกรณ์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นสหกรณ์ยุคใหม่ที่ส่งเสริมเทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารจัดการ จึงทำให้การบริการมีความรวดเร็ว ฉับไว ทันสมัย ตรวจสอบได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงปลายนิ้ว สหกรณ์ได้พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกที่มาใช้บริการ เช่น พัฒนาปรับปรุงทางลาดสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการ พัฒนาจุดบริการห้องรับรองเพื่อให้บริการสมาชิกที่มาติดต่อทำธุรกรรม พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสำนักงาน และยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สมาชิกได้รับความสะดวกสบายอุ่นใจทุกครั้งเมื่อมารับบริการ การบริการของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงรายจำกัด ให้การบริการด้านเงินฝากแก่สมาชิก ดังนี้ เงินฝากออมทรัพย์ อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ อัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์เพื่อบุตร อัตราดอกเบี้ยสูงสุด สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์เปี่ยมสุข อัตราดอกเบี้ยสูงสุด สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์เกษียณสุข อัตราดอกเบี้ยสูงสุด สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ อัตราดอกเบี้ยสูงสุด สามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี การให้บริการด้านเงินกู้แก่สมาชิก เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉินหน้าเคาน์เตอร์ กู้ได้สูงสุด สองหมื่น บาท เงินกู้สามัญ เอ ที เอ็ม กู้ได้สูงสุด ห้าแสน บาท เงินกู้สามัญ กู้ได้สูงสุด สามล้านบาท เงินกู้พิเศษ กู้ได้สูงสุด ห้าล้านบาท เงินกู้สามัญเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สิน และส่งเสริมวิทยาฐานะ กู้ได้สูงสุด เก้าแสน บาท สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงราย จำกัด มีการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกหลากหลายรูปแบบ เข้าถึงสมาชิกทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน ได้แก่ สวัสดิการทุนการศึกษาบุตรสมาชิก เริ่มตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สวัสดิการสงเคราะห์คู่สมรส บุตร บิดา มารดาของสมาชิกเสียชีวิต สวัสดิการเกื้อกูลสมาชิกอาวุโส สูงสุดปีละ สามหมื่น บาท สวัสดิการสงเคราะห์สมาชิกประสบภัยพิบัติ สมนาคุณสมาชิกที่เกษียณอายุราชการ หกสิบ ปี ให้ของขวัญแก่สมาชิกที่เกษียณอายุราชการ หกสิบ ปี คนละ สองพัน บาท สมาชิกที่ไปทัศนศึกษา สมนาคุณให้คนละ สามพัน บาท กองทุนสวัสดิการบำเหน็จ ประกันชีวิตกลุ่มของสมาชิก จัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกทุกคน โดยการทำประกันชีวิตกลุ่มทุนประกัน หนึ่งล้านบาท สวัสดิการสมาชิกครองโสด หรือสมรสแล้วแต่ไม่มีบุตรที่อายุครบ ห้าสิบ ห้าสิบห้า และ หกสิบ ปี รายละ สองพัน บาท โครงการสหกรณ์พบสมาชิกออนไลน์ สนับสนุนรายละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มอบเงินสนับสนุนกลุ่มชมรม สมาคม ข้าราชการบำนาญ สหกรณ์ได้ช่วยเหลือสมาชิกตามหลักการสหกรณ์ มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย โดยคำนึงถึงสมาชิกเป็นหลัก ช่วยเหลือสมาชิกในโครงการ แก้ไขปัญหาหนี้สินของสมาชิกโดยความสมัครใจ ทำให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สหกรณ์เราไม่ทิ้งกัน ได้ออกเยี่ยมสมาชิกที่ป่วยติดเตียง ติดบ้าน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่สมาชิก ความภาคภูมิใจของสหกรณ์คือการได้รับรางวัล สหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่น ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ จากชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย และรางวัลพระพฤหัสบดี จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา สกสค ได้รับรางวัลจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผลการจัดระดับมาตรฐานสหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงราย จำกัด อยู่ในระดับดีเลิศ
ยึดมั่น มั่นคง ซื่อตรง ก้าวไกล
นี่คือหัวใจหลักของการบริหารงานของเรา
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงราย จำกัด มุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้สหกรณ์มีความก้าวไกล ยั่งยืน โปร่งใส ตรวจสอบได้ ตามหลักธรรมาภิบาล และอยู่คู่กับครูเชียงรายตลอดไป
ร่วมสืบสานไว้ให้คงอยู่ คู่ครูเชียงราย